สวัสดีครับร้านA-SOUND SHOP นะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota วีโก้ นะครับผมเป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่เป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับผมนี่ของเดิมนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนใหม่ครับเป็นชุด LC 300 แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพามาทำติดตั้ง ว่าเป็นแบบไหนครับ ง่ายๆครับสามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับผมเรามีอุปกรณ์มาให้ครบชุดเลยนะครับ ถ้ารถที่มีปุ่มพวงมาลัยแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มชุดนี้นะครับก็คือถอดสายได้เลย แต่ถ้ารถไม่มีปุ่มนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ต้องเพิ่มชุดสไปรัลและชุดสายไฟตรงรุ่นนะครับ ผมเดี๋ยวเราพามาทำครับ เริ่มเลยนะครับผมจะมีถอดน็อตนะครับ ถอดน็อตตรงนี้นะครับ นี่ หนึ่งตัวนะครับ
นี่นะครับถอดออกมาได้เลย
แล้วก็ดึงแป๊ะแต๋วได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ดึงสายออกนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็คลายน็อตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมคลายน็อตก่อน ก็คลายน็อตออกนะครับเสร็จแล้วเราก็ถอดพวงมาลัยเดิมออกนะครับ นี้ เสร็จแล้วเราจะเห็นน็อตนะครับ ตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ ถอดออกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ พอถอดน็อตออกทั้งสามตัวครับ แล้วก็แกะตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นตัวล็อกตรงนี้นะครับ กับมีปลั๊กสายไฟตรงนี้เราถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ แล้วเราก็แกะชุดนี้ออกนะครับ ปึ๊บ คลิปล็อกนะครับ ตรงนี้ นี่ครับถอดออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ชุดใหม่ของเราที่ลูกค้าสั่งเพิ่มไปนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ แล้วดูก็ดูตัวล็อกมันด้วยนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ใช้ชุดสายของเรานะครับ ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มไปนะครับ ลอดเข้ามานะครับ เสียบตรงนี้เลยปึ๊บอันนี้ก็เสียบของเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นปลั๊กแบบนี้แล้วเราเก็บสายได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว ที่พวงมาลัยใหม่นะครับ เราก็มาแกะออกครับ แกะฝาแต่ก่อน ก็ถ้ารถไม่มีถุงลมนะครับเราก็ใส่ได้เลยนะครับ ก็คือเอาพวงมาลัยใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ ดูตรงกลางมันจะมีล็อกเขี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็ขันน็อตครับ
ขันน็อตล็อกได้เลย
แล้วเราก็เสียบปลั๊กนะครับ นี่เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ เสร็จปึ๊บแล้วก็ล็อกน็อตนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ถ้ารถมีถุงลมของเดิมนะครับมีถุงลมนะครับ เราก็ถอดตัวปืนมาใส่ตรงนี้นะครับน็อต4ตัว แล้วก็ใส่แล้วก็เสียบสายเสร็จเลยครับ แต่รถไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ เสียบแค่สายแต่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เสียบสายแต่อย่างเดียวนะครับ เพราะคันนี้ไม่มีถุงลมนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ประกอบได้เลย เสร็จแล้วครับเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ มาดูด้านนี้นะครับ ด้านที่ให้ไปอีกด้านหนึ่งครับ ก็แจ้งได้นะครับว่าจอของเดิมลูกค้าเป็นของติดรถหรือว่าเป็นจอ Android คันนี้เป็นจอ Android ครับก็จะให้เป็นปลั๊กจอ Android แบบนี้ไปครับจะได้ไม่ต้องไปตัดต่อนะครับ ก็เดี๋ยวไปถอดหลังจอมาเสียบเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ชุดสายใหม่ก็มาเสียบกับปลั๊กเดิมรถนะครับ นี่ของเดิมรถมีแค่2ปลั๊กก็เสียบแค่2ปลั๊กนะครับแค่นี้เองครับแล้วก็เสียบเข้าจอ Android ได้เลย ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็เหลือแค่ตั้งค่ากับจอนะครับ ผม ดูไฟนะครับ เปิดนะครับ มีไฟติดนะครับ ปิดนะครับ แต่นะครับต่อมาก็เหลือแค่ตั้งคนพวงมาลัยนะครับสำหรับจอแต่ละตัวตั้งไม่เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ที่จอนะครับ ผม ออกไงนี่ กดใช้งานนะครับ นี่เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ ผ่านตัวปุ่มพวงมาลัยนะครับเห็นไหมครับ
ในการเสนอโดย
เปลี่ยนเพลงนะครับนี่นะครับ ใช้งานได้หมดแล้วบลูทูธนะครับ ผมก็กดเข้ามาหน้าบลูทูธเลยนะครับ ผม โอเค ส่งงานนะครับกับชุดพวงมาลัย LC 300นะครับผม GR ตรงรุ่นสามารถใส่ได้เลยครับปลั๊กตรงรุ่นครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟรถนะครับ มีชุดสำเร็จไปให้นะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ